เราไป29ไป21ก็ไม่แน่จะเหลือ2ตัวหน้าให้หมดจะเหลือตัวสุดท้าย เหลือแต่อะไร บอกแล้วนักทหารต้องเข้าใจไม่ใช่แบบนั้นนะครับเดี๋ยวช่วง ในเรื่อง ที่ได้ยินเสียงปืนไม่ใช่ว่าได้กันนะเพราะเป็นการฝึกซ้อม เพิ่มพูนประสิทธิภาพให้กับข้าราชการตำรวจของเรานะครับในการช่วยเหลือ ผู้ที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของ การลืมบอกพระอาจารย์สุปันไปว่ามีการฝึกซ้อมไปนั้นเผื่อบางเราบางคนอาจจะตกใจนะครับแต่ไม่ใช่นะครับเป็นการซ้อมกัน ก็พรุ่งนี้จะไปยิงปืนด้วยกันจริงที่ของเก้านะครับแต่วันนี้จะไม่ ถ้าอยากรู้ชื่อขอเสียงตบมือดังๆหน่อย เราไม่ได้เราไปนะครับ นะครับคนไทยเรา ครับชื่อจริงนะครับเอาชื่อจริงนะ เอาชื่อจริงชื่อเล่น เอาแล้วแต่นะเอาชื่อจริงแล้วกันนะ ชื่ออำเภอโยกใหญ่นะครับสังกัดเดิมกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่434อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง บ้านเดิมก็คนจังหวัดพัทลุงแต่ตอนนี้มาทำงานในเรื่องของ
อีสานใช่ไหมอ่ะจังหวัดอะไร ใกล้ๆกันบ้านของหม่ำเป็นเมืองขึ้นแต่ก่อนเป็นเมืองขึ้นของของบ้านครู มันยโส ยโส ยโสกับอุบลเป็นพี่น้องกันเพราะแต่ก่อน จังหวัดยโสนี่เป็นอำเภอยโสธรครับ
ตกมาหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง ตบมือห้าครั้ง <laughs> นี่มาที่เดียวทั้งหมดใช่ไหม มาจากโรงเรียนอะไรครับ ฮะ ไม่แก่ไหน ไม่แก่นประชาอุทิศอ๋อถ้าไม่มีประชาอุทิศจะไม่เป็นไม่แก่นใช่ไหม แล้ว ตั้ง กับของร้อยตอน432อยู่ใกล้ไหม ใกล้กันนะแล้ว ฮะ อยู่ใกล้อบตที่ทับของไทย
อ๋อ อ๋ออ๋อทางไปบ้านแซะใช่ไหม ทางนี้ไปบ้านแซะ
อ๋อทางไปบ้านแท้ อ๋อโอเคของหนังเอา
มีหลับแล้ว
ทำอะไรครับ เอา จับแขน จับขา จับเข่า จับเข่า จับแขน จับขา จับเข่า จับหู จับหัว จับหัว แต่ในนักเรียนบางนี้เต้นไปรู้เอาจับหัวไว้จับหัวไว้ ไม่ได้เตรียมมาด้วย จับเอวแล้วก็สายตัวเอามือจับหัวจับหูจับไหล่หมุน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 ไหล่จับแขนจับขาจับเข่าไปจับเข่าจับขาจับแขน จับใจส่งไปให้แฟน นี่เดี๋ยววันนี้แฟน ก็ใส่ทางนี้ใส่ทางนี้ เอาใหม่จับใจส่งไปให้แฟน เอามือจับแขนจับขาจับเข่าหมุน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 เข่า จับหัวจับหูจับไหล่จับไหล่จับหูจับหัวจับมือจับหัวจับหูจับไหล่หมุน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 เข่าหมุนเข่าหมุนเข่า เอาให้ทันต้องเอาให้ทันนะครับ
ม.2 ในบทเรียนของเราใช่ไหมครับ ไหนม.2 ยกมือ นะครับ ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าเคยเรียนมาแล้วก็สำหรับวันนี้ก็เป็นการทบทวนเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ทราบนะครับก็จะได้มาทำความรู้จักนะครับเกี่ยวกับเรื่องของก็ว่าได้นะครับเมื่อก่อนที่รัฐบาลเขาประกาศเป็นวาระแห่งชาตินะครับเรื่องของการแก้ไขเรื่องของปัญหาของยาเสพติดนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการปราบปรามนะครับจับกุมแล้วก็ ให้คำแนะนำนะครับ เกี่ยวกับให้คำแนะนำกับเยาวชนนะครับ ไม่ว่า จะเป็นของ ตัวลงนะครับ เมื่อถึงเวลาอยากเสพแล้วไม่ได้เสพจะมีอาการผิดปกติทางร่างกายและก็จิตใจที่เขาเรียกว่าอะไรครับ ชักลงแดง นะครับ เชิญนะครับ อีกครั้งหนึ่งไม่ค่อยได้ยิน ประสาท3หรือผสมผสาน หลอนประสาท ปรบมือ
เอาพร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมพร้อม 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 สู้ไปลูกต่อไปก่อนเต็มที่หน่อย เอกส่งลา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  ลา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  เอานั่งครับนั่งนั่งนั่งเอาโอเคครับ เอา ปรบมืออีกครั้ง ปรบมืออีกครั้งปรบมือ เอาครับ
นั่งลงครับสาวประเภท คุณยังไม่เฉลยว่ามีกี่ประเภทขออีกครับขออีก กลุ่มไหน
5 ประเภท
5ประเภท มีไหมครับ เอา กี่ประเภทครับ
4 ประเภทค่ะ
ฮะเกี่ยวเพศนะครับ สอง สอง
มันคงไว้ดังจินตะวัน